โอ้ ยังไม่เลิกทำอีกเหรอ
ทำอีหยังก่อนนี่ เบิ่งกับมาอีกแล้วมึงมาถ่ายยังกูอีก
ได้ข่าวว่า กักตุนเห็ดเผาะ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 ไว้เลยวันนี้ นี่อะไรเนี่ยดำๆนี่ ฮะ มันคืออะไร
หรือขี้เหล็กค่ะ
อันนี้ถุงเท่าไหร่เนี่ย
20 บาทจ้า
นี่ไงเห็นไหมเห็นเนี่ย โรงงานทำ ทุกอย่างเลยเนี่ย ผิดกฎหมายนะเนี่ยมี ได้รับอนุญาตไปเก็บเหล็กไว้ยังไงเนี่ย โอ้โห คนอะไรทำขี้ขาย ขี้เหล็ก เอาแกงหน่อไม้มา อันนี้คือ
การปล้นเหรอ
การปล้นนะ ปล้นนะ อร่อยเปล่าขอชิมหน่อย พอแล้วน้ำท่อมไม่มีใช่ไหม ไม่ขายแล้วใช่ไหม สรุปไม่ขายแล้วใช่ไหม
ใครขายน้ำท่อมอย่างเมื่อไหร่